เหตุใดพระเทวทัตอาฆาตจองเวรพระพุทธเจ้า ในอดีตอันยาวไกล นับเป็นกาลเวลาหลายภพชาติ พระพุทธองค์และพระเทวทัตได้เคยเกิดเป็นบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกันหลายครั้ง บางครั้งเป็นเพื่อน บางครั้งเป็นพี่น้อง และบางครั้งเป็นศัตรูที่มีความอาฆาตแค้นกันมาเนิ่นนาน หนึ่งในเรื่องราวที่กล่าวถึงเหตุและความพยาบาทของพระเทวทัตนั้น มีจุดเริ่มต้นจากชาติหนึ่ง ที่ทั้งสองได้เกิดเป็นพ่อค้าต่างนิสัย ต่างจริต พ่อค้าผู้ซื่อสัตย์และพ่อค้าผู้ละโมบ ในชาตินั้น พระพุทธองค์เสวยพระชาติเป็นพ่อค้าที่ซื่อสัตย์ มีจิตเมตตา ไม่เอารัดเอาเปรียบลูกค้า ส่วนพระเทวทัตเกิดเป็นพ่อค้าที่ละโมบ มักหาช่องทางโกง เพื่อให้ได้ผลกำไรมากที่สุด วันหนึ่งขณะที่ทั้งสองเดินทาง ไปยังเมือง เพื่อติดต่อค้าขาย ในเมืองนั้นมีหญิงชราผู้หนึ่ง ซึ่งเคยเป็นผู้ดีแต่ตกยาก ได้ครอบครองถาดทองคำขาว ซึ่งตกทอดมาจากต้นตระกูล แต่ด้วยความยากจน นางจึงตัดสินใจนำถาดนั้นออกขาย เพื่อหาเงินมาประทังชีวิต เช้าวันหนึ่ง พระเทวทัตได้เดินผ่านหน้าบ้านของหญิงชรา ทอดสายตาเข้าไปในหน้าบ้านได้เห็นถาดทองคำวางอยู่ หญิงชราจึงเรียกให้พระเทวทัตเข้ามาดูและถามว่า นายท่าน ช่วยตีราคาถาดใบนี้ให้ข้าทีเถิด พระเทวทัตรับถาดทองคำมา พลิกดูไปมา ทดสอบด้วยสายตาแล้ว แซงทำเป็นหัวเราะเบาๆ นี่มันแค่ถาดโลหะธรรมดา ไม่ใช่ทองคำแท้ เจ้าอย่าได้หลงคิดไปเองเลย หญิงชราได้ยินเช่นนั้นกลับรู้สึกสงสัย เพราะตัวเองรู้ดีว่าถาดนี้เป็นของตกทอดมาจากบรรพบุรุษของตนอย่างแน่นอน เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ใช่ถาดทองคำแท้ แต่ด้วยความที่ตนไม่รู้ราคาที่แน่ชัด จึงไม่ได้โต้แย้งอะไรมาก ส่วนพระเทวทัตเห็นหญิงชรามีท่าทีลังเล จึงเอ่ยต่อว่า อย่างไรเสีย ถ้าหากเจ้าต้องการขาย ข้าก็จะช่วยเจ้าซื้อไว้ในราคาถูกๆ ให้เจ้าได้มีเงินใช้ แต่หญิงชราฉลาดพอ จึงคิดว่า หากของนี้ไม่มีราคา ใหญ่ถึงมีคนอยากจะซื้อล่ะ แต่พอหญิงชราปฏิเสธไป พระเทวทัตจึงเดินจากไป ต่อมาความจริงก็ได้ถูกเปิดเผยนะคะ ไม่นานนัก พระพุทธองค์ในชาติที่เป็นพ่อค้าผู้ซื่อสัตย์ ได้เดินผ่านมา พอดีหญิงชราจึงเรียกให้เข้ามาดูถาดทองคำและถามราคาด้วย เมื่อพระพุทธองค์เห็นถาดก็รู้ได้ทันทีว่า เป็นถาดทองคำแท้ ทรงกล่าวด้วยความเมตตาว่า แม่เฒ่า ถาดนี้มีราคามาก ข้าจะให้ราคาเจ้าตามความเป็นจริง แล้วพระพุทธองค์ก็นำเงินจำนวนมากพอ ออกมาให้หญิงชรา ซึ่งทำให้นางดีใจยิ่งนัก เพราะนางได้รับเงิน ที่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต โดยไม่ได้ถูกโกง ฝ่ายพระเทวทัตได้เดินหวนกลับมาที่บ้านของหญิงชราอีกครั้ง และเมื่อรู้เรื่องว่า ถาดนั้น พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพ่อค้าอีกคน ได้ซื้อไปเรียบร้อยแล้ว จึงเกิดความโกรธแค้นอย่างรุนแรง เพราะตนเองเกือบจะได้ถาดทองคำนี้มาแท้ๆ หากไม่มีพระพุทธเจ้ามาขัดขวาง หญิงชราผู้นี้ต้องขายให้ตนในราคาถูกเป็นแน่ ด้วยความโกรธจึงได้ตามไปหาเรื่องพระพุทธองค์ ในขณะนั้น พระเทวทัตนั่งลงแล้วกอบเม็ดทรายขึ้นมาหนึ่งกำ แล้วโปรยลงบนพื้น พร้อมประกาศออกมาอย่างเสียงดังว่า เราจะจองเวรจองกรรมท่าน ไปเท่ากับจำนวนเม็ดทรายในกำมือนี้1 เม็ดทราย ต่อ1ชาติ นี่คือที่มาของการจองเวรข้ามภพข้ามชาติ จากนั้นเป็นต้นมา พระเทวทัตยังคงติดตามจองล้างพระพุทธองค์ในหลายภพชาติ บางชาติเป็นสัตว์ บางชาติเป็นมนุษย์ บางชาติเป็นญาติพี่น้อง หรือกระทั่งเพื่อน แต่ไม่ว่าเมื่อใดที่พระพุทธองค์ประสบความสำเร็จในสิ่งใด พระเทวทัต มักจะพยายามทำลายหรือขัดขวาง แม้ในชาติสุดท้าย ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระเทวทัตยังไม่ละอาย และละความอาฆาต ได้พยายามปองร้ายพระพุทธองค์ หลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการกลิ้งหินจากเขา เพื่อให้ทับพระพุทธองค์ การปล่อยช้างนาราคีรีให้ไล่ทำร้าย แม้แต่การยุยงให้ภิกษุสงฆ์แตกแยกออกจากพระองค์ แต่สุดท้าย กฎแห่งกรรมก็ทำงาน พระเทวทัตเองต้องรับผลกรรมของตน จนตกสู่อเวจีมหานรก และเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารต่อไป
ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ หากชอบเรื่องราวที่เล่า อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง